สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเล่านิยายจีนแปลเรื่องราชันเทพเจ้า เรื่องนี้สนุกมากแต่ยาวหน่อย ยี่หนอก็เลยสรุปย่อๆมาเล่าให้ฟังกันง่ายๆ โดยไม่ขาดรายละเอียดสำคัญเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยี่หนอด้วยเน้อ ความเดิมจากตอนที่แล้วเจ้าเฟิงช่วยให้พันธมิตรสังหารมังกรพ้นจากวิกฤตการบุกโจมตีของสองผู้อาวุโสหลักจากพันธมิตรมังกรโลหะได้ จากนั้นเขาก็จำศีลต่อ จนกระทั่งการวิวัฒนาการเข้าสู่ขั้นสุดท้าย เขาจึงตื่นขึ้นมาได้ระยะเวลานานขึ้น จึงได้พูดคุยกับผู้เฒ่าสู้ และได้ทำข้อตกลงร่วมกันในการกำจัดศัตรู ในการนี้เจ้าเฟิงได้มอบวารีแห่งชีวิตให้กับผู้เฒ่า ทำให้อีกฝ่ายซาบซึ้งใจมาก และเมื่อผ่านไป 20 วัน ผู้เฒ่าสู้ก็หายดี และกลับสู่สภาพสมบูรณ์ดังเดิม ตอนนั้นเองเจ้าตำหนักศพโลหิตก็พาคนมาสังเกตการที่ฐานทัพใหม่ของพันธมิตรสังหารมังกร จึงถูกเจ้าเฟิงก่อกวนอารมณ์จนได้ปะทะกัน แต่เพื่อป้องกันการรุม เจ้าเฟิงก็ใช้ความเร็วของตนกำจัดสมุนคนอื่นๆ ของเจ้าตำหนักหลังจากหลอกล่ออีกฝ่ายออกมาได้ เมื่อไม่มีตัวช่วยแล้วเจ้าเฟิงจึงเริ่มเข้าปะทะกับเจ้าตำหนักศพโลหิตตรงๆ ก่อนจะใช้เพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้าเล่นงานอีกฝ่ายทำให้เจ้าตำหนักถูกเพลิงอัศนีและวายุเผาไหม้ทั่วทั้งร่าง เพลิงอัศนีลุกโชติช่วงชัชวาลอาละวาดทิ้งรอยดำไหม้ไปทั่ว ทั้งยังลามไปยังโลกวิญญาณ เจ้าตำหนักส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา เจ้าเฟิงรู้สึกประหลาดใจขึ้นมา ไม่นึกว่าวิชาจะได้ผลดีมากเพียงนี้ เมื่อครุ่นคิดดูก็เข้าใจขึ้นมา ว่าพลังที่แข็งแกร่งขึ้น เกิดจากการทำความเข้าใจในเสวียนอ้าวของอนุสรณ์วายุอัศนีโบราณ ผ่านหน่อสำนึกรู้และหลอมรวมมันเข้าไปในแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณ รวมถึงการวิวัฒนาการของดวงตาทำให้เพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้า พัฒนาไปเป็นเพลิงจิตวิญญาณอัศนีวายุ แต่พลังของเจ้าตำหนักศพโลหิตก็ไม่น้อย ทั้งที่มันรับการโจมตีเข้าไปตรงๆ แต่ก็ไม่แพ้ในทันที มันใช้เปลวเพลิงศพโลหิตที่เป็นเพลิงสีม่วงแดง ซึ่งลุกท่วมร่างของมันกัดกร่อนเพลิงวายุอัศนี จนสลายไปทีละน้อย เจ้าเฟิงเตรียมที่จะใช้เพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้าอีกครั้ง แต่ก็รับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดอ่อนล้าที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การวิวัฒนาการยังไม่เสถียร ไม่อาจที่จะใช้พลังดวงตาได้อย่างเต็มที่ ขณะที่ร่างของเจ้าตำหนักฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็ว จนแทบที่จะไม่เห็นรอยแผล เจ้าเฟิงพบว่าตนประเมินเจ้าตำหนักศพโลหิตต่ำเกินไป ถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็มีชีวิตรอดมาหลายร้อยปี หลอมรวมศาสตร์แห่งโลหิตและซากศพเข้าด้วยกัน ทำให้พลังต่อสู้เหนือกว่าขั้นนายเหนือแท้ในระดับเดียวกันมาก เจ้าเฟิงไม่ประหลาดใจทำเพียงยิ้มการต่อสู้เริ่มต้นอีกครั้งเจ้าตำหนักไม่คิดว่าเจ้าเฟิงจะรับมือยากและดื้อดึงเพียงนี้สายเลือดดวงตาที่ลึกลับทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายตื่นตัวเพลิงอัศนีวายุเนตรเทพเจ้าแม้จะไม่ได้สร้างอาการบาดเจ็บให้เห็นมากมายนักแต่ความจริงแล้วยังหลงเหลือร่องรอยบาดเจ็บที่ไม่อาจที่จะล่วงรู้ไว้ในร่างโดยเฉพาะความเสียหายของดวงวิญญาณสิ่งที่ทำให้เจ้าตำหนักรู้สึกหวั่นไหวที่สุดก็คือท่าทีที่ไม่ได้เอาจริงเอาจังไม่ใส่ใจของอีกฝ่ายในการต่อสู้เจ้าเฟิงก็ฝึกตนทำให้ขอบเขตจิตวิญญาณมั่นคงฝึกฝนอนุสรณ์วายุอัศนีโบราณไปด้วยเมื่อเห็นว่าตนกลายเป็นเพื่อนเล่นของอีกฝ่ายเจ้าตำหนักก็คิดที่จะถอยแต่เจ้าเฟิงก็ขยับร่างกลับกลายเป็นกระแสไฟฟ้าไล่ล่าเจ้าตำหนักเมื่อทั้งสองไล่ล่ากันห่างออกไปหลินทงก็ออกจากที่ซ่อนเตรียมที่จะหาช่องว่างหลบหนีออกไปเหมือนกันแต่เพียงแค่ก้าวเท้าออกมา แมวสีเทาเงินตัวหนึ่งก็โผล่ขึ้นไปยืนอยู่บนไหล่ของเขาพร้อมกับใช้แส้พันร่างเขาไว้ ทันทีที่หลินทงเตรียมที่จะหันหน้าไปใช้พลังดวงตากรงเล็บแมวก็ตบเข้าที่หน้าของเขาทิ้งรอยแดงก่ำร้อนฉ่าเอาไว้ขณะเดียวกันเจ้าเฟิงก็ไล่ล่าเจ้าตำหนักจนห่างออกไปหลายสิบลี้เขาไม่ได้ไล่ล่าเพื่อที่จะเอาชนะแต่ระหว่างไล่ล่าก็ทำความเข้าใจอนุสรณ์วายุอัศนีโบราณไปด้วย ในตอนนี้สำนึกรู้ทั้งหมดของเขาเชื่อมต่อโอนอ่อนตามดินฟ้าธรรมชาติครึ่งหนึ่งของสตินึกคิดของเจ้าเฟิงหลอมรวมเข้าไปในโลกแห่งสายลมและสายฟ้าในอนุสรณ์โบราณเมื่อเห็นว่าเจ้าเฟิงไล่ตามไปติดๆไม่ยอมลดละเจ้าตำหนักจึงใช้เพลิงเวหาศพโลหิต แสงสีเลือดระเบิดออกพุ่งเข้าไปใกล้ร่างของเจ้าเฟิงแต่เด็กหนุ่มก็ยังไม่สูญเสียความเยือกเย็นเรียกเงาเย็นเยือกบนน้ำแข็งบนบัลลังก์น้ำแข็งออกมาแล้วใช้มังกรอัศนีเหมันทำให้ดาบสีดำในมือของเงาร่างวาดออกเล็กน้อยเพื่อดูดกลืนพลังที่โจมตีมาแต่เพลิงเวหาศพโลหิตก็คือไพ่ตายในการรักษาชีวิตของเจ้าตำหนักที่ต้องใช้สิ่งแลกเปลี่ยนมหาศาลเจ้าเฟิงจึงต้องรีบล่าถอยออกไป 100-200 หลาก่อนที่จะลองเปลี่ยนพลังเนตรเป็นพลังเนตรสายน้ำโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าผลที่ได้จะเป็นยังไงหลังจากที่แสงสีเลือดโจมตีไปยังม่านน้ำสีน้ำเงินที่เจ้าเฟิงสร้างขึ้นมามันกลับไม่ระเบิด มีเพียงแค่ความเงียบสงบอย่างแปลกประหลาดสามารถดูดกลืนและสลายการโจมตีของเจ้าตำหนักทั้งหมดไปได้ ทำให้เจ้าเฟิงได้รู้ว่าพลังสายเลือดที่อยู่ในสภาวะธาตุน้ำโดดเด่นในการป้องกันจากนั้นเจ้าตำหนักก็เพิ่มความเร็วขึ้นเป็น 2-3 เท่าตอบโต้การโจมตีของเจ้าเฟิงเขาอยู่ในสภาวะที่เหมือนการเผาไหม้ปราณจิตวิญญาณทำให้เพลิงเวหาศพโลหิตทรงพลังกว่าเดิมเจ้าเฟิงจึงรีบล่าถอยอย่างรวดเร็วตอนนั้นเองเจ้าตำหนักหักแขนข้างหนึ่งของมันออกเปลี่ยนเป็นเสาสีเลือดและเพิ่มความเร็วขึ้นอีกหนึ่งเท่ามุ่งตรงไปยังเจ้าเฟิงมันยอมสละแขนข้างหนึ่งเพื่อใช้กระบวนท่าที่เหนือกว่าระดับของตนศพโลหิตสละกรเป็นวิชามารจันทราชาติที่มีกระบวนท่าที่รุนแรงเจ้าเฟิงเปิดดวงตาเทพเจ้าออกเพ่งมองไปยังกระบวนท่าของเจ้าตำหนัก ตูม เสาสีเลือดเฉี่ยวร่างของเจ้าเฟิงไปม่านน้ำสีน้ำเงินเข้มไหวกระเพื่อมหม่นแสงลงอย่างรวดเร็วก่อนที่จะแตกสลายร่างของเจ้าเฟิงกระเด็นลอยไปในอากาศถอยไปหลายสิบจั้งมุมปากมีรอยเลือดไหลออกมาเขาไม่คิดว่าในช่วงจนตรอกเจ้าตำหนักจะยอมสละแขนเพื่อตอบโต้กลับมาอาการบาดเจ็บที่เจ้าเฟิงได้รับไม่ใช่น้อยๆแต่สีหน้าของเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนถึงจะบาดเจ็บสาหัสเขาก็ยังมีหญ้าคืนชีวิตและวารีแห่งชีวิตอยู่แต่แล้วเจ้าเฟิงก็รับรู้ได้ถึงสิ่งผิดปกติภายในร่างกายด้วยพลังสายเลือดธาตุน้ำที่โคจรเขารู้สึกว่าอาการบาดเจ็บฟื้นฟูอย่างรวดเร็วรอยเลือดบนผิวถูกรักษาด้วยความเร็วที่มองเห็นด้วยตาเปล่าจนไม่หลงเหลือแม้แต่รอยแผลเป็นเจ้าเฟิงเต็มไปด้วยความรู้สึกยินดีสรุปว่าพลังสายเลือดธาตุน้ำมีความยอดเยี่ยมในการป้องกันและฟื้นฟูแต่อาการบาดเจ็บที่เจ้าเฟิงได้รับกลับถูกฟื้นฟูในเสี้ยววินาทีเจ้าตำหนักมีสีหน้าหดหู่อับอายแทบจะเสียสติ จากนั้นจึงใช้พลังที่เหลืออยู่ของเพลิงเวหาศพโลหิตในการหลบหนีไปด้วยความตื่นตะลึงรู้สึกหมดสิ้นหนทางเจ้าเฟิงไม่ได้ไล่ตามไปทันทีเขากำลังครุ่นคิดถึงเรื่องความสามารถและวิชาของดวงตาอย่างจริงจังหลังจากนั้นจึงมองตามร่างที่หลบหนีไปของเจ้าตำหนักพร้อมยิ้มที่มุมปากออกมาส่วนเจ้าตำหนักที่หนีไปเมื่อเห็นว่าเจ้าเฟิงไม่ตามมาก็รู้สึกโล่งอก ครู่ต่อมาผู้เฒ่าสู้จึงเข้าไปหาเจ้าเฟิงเมื่อเห็นอีกฝ่ายปลอดภัยดีก็อดที่จะถอนหายใจอย่างโล่งอกไม่ได้พร้อมกันนั้นเขาก็รู้ว่าความวิตกกังวลของตนไม่จำเป็นแม้แต่น้อยและอดที่จะเสียดายไม่ได้ถ้ารู้ก่อนว่าเจ้าเฟิงจะแข็งแกร่งขนาดนี้เขาจะอยู่ร่วมมือกันฆ่าเจ้าตำหนักศพโลหิตแต่เจ้าเฟิงกลับแสดงเจตนาชัดเจนว่าไม่สนใจที่จะฆ่าเจ้าตำหนักในตอนนี้เพียงแค่ต้องการหยอกล้อพันธมิตรมังกรโลหะเล่นเท่านั้นได้ยินอย่างนั้นผู้เฒ่าสู้ก็หมดสิ้นซึ่งคำพูดแต่ก็รู้สึกถึงความในของประโยคนั้นว่าเจ้าเฟิงคงจะยังออมมืออยู่การฆ่าเจ้าตำหนักไม่ใช่เรื่องยากเย็นมากมายสำหรับเขา ทั้งสองพูดคุยกันเล็กน้อยจากนั้นเจ้าเฟิงก็เอ่ยลาไปยัง13แคว้น เขาไม่เข้าร่วมพันธมิตรสังหารมังกรโดยตรงไม่ช่วยนำกองกำลังเพียงต้องการเส้นสายข่าวสารรวมทั้งการเก็บกวาดงานการควบคุมความเสียหายและงานอื่นๆต่อมาเจ้าเฟิงจึงกลับไปที่หน้าผาซึ่งแมวขโมยตัวน้อยได้จับกุมหลินทงไว้ด้านหน้าเจ้าเฟิงไม่ปล่อยให้เสียเวลารีบถามอีกฝ่ายว่าวิชามรดกและวิชาดวงตาใหม่ของเขาได้มาจากที่ใดแต่หลินทงก็ยังไม่ตอบเจ้าเฟิงจึงเอ่ยถามขึ้นอีก เจ้า และตำหนักมารจันทราชาติเกี่ยวข้องอันใดกัน ตำหนักมารจันทรา เจ้า รู้จักตำหนักมารจันทราที่ยิ่งใหญ่นั่นด้วย มันคือแดนศักดิ์สิทธิ์ของมรดกมารจันทราชาติ หลินทงตื่นตะลึงจนหน้าซีด เจ้าเฟิงรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างที่ได้รู้ว่าอีกฝ่ายได้เข้าไปในมรดกมารจันทราชาในมรดกจันทราชาติเขากำลังสงสัยว่าลัทธิมารจันทราชาติมรดกจันทราชาติและตำหนักมารจันทรามีความเกี่ยวข้องอะไรกัน ครึ่งเดือนต่อมาร่างอ่อนแรงของเจ้าตำหนักศพโลหิตก็ไปปรากฏขึ้นที่กลางทะเลทรายเป็นเรื่องโชคดีของมันที่บังเอิญเจอกับนายเหนือเซียวเหยาเข้าพอดีซึ่งอีกฝ่ายเพิ่งจะกลับมาจากงานชุมนุมเซียนมังกรไม่นาน ใบหน้าของนายเหนือเซียวเหยาเต็มไปด้วยความประหลาดใจมองไปยังสภาพยับเยินของเจ้าตำหนักศพโลหิตซึ่งไม่เพียงแค่บาดเจ็บสาหัสแต่ยังเสียแขนไปข้างหนึ่งด้วยเมื่อถูกถามว่าไปโดนอะไรมาเจ้าตำหนักศพโลหิตก็ไม่อยากที่จะเอ่ยถึงเรื่องฉีกหน้าของตนต่อหน้าหนึ่งในเจ้าตำหนักอย่างนายเหนือเซียวเหยา จึงได้บอกเล่ารายละเอียดไปเพียงแค่เล็กน้อยแม้จะรู้เพียงหยาบๆแต่ก็ทำให้นายเหนือเซียวเหยาและเด็กหนุ่มชุดดำที่มาด้วยเต็มไปด้วยความตื่นตะลึงจึงเอ่ยถามว่าเด็กคนนั้นคือใครและเมื่อได้ยินชื่อของเจ้าเฟิงอีกสองคนก็ถึงกับตกตะลึงกว่าเดิมแทบที่จะพูดไม่ออกเห็นอย่างนั้นเจ้าตำหนักศพโลหิตจึงเอ่ยถามขึ้นบ้าง อย่าได้บอกเชียวว่าพวกเจ้าเองก็รู้จักเด็กนี่ ไม่เพียงแค่รู้จักดูเหมือนว่าเลือดเจ้าจะแข็งตัวจนไม่รับรู้สถานการณ์แล้วเขาไม่ใช่พวกที่ไร้ชื่อในทางกลับกันเขาคือผู้ถูกเลือกที่สั่นคลอนทวีปได้ คำตอบที่ได้รับทำให้เจ้าตำหนักศพโลหิตสีหน้าเลวร้ายลงจากนั้นนายเหนือเซียวเหยาจึงเอ่ยอธิบายถึงความสามารถของเจ้าเฟิงรวมทั้งความสำเร็จสุดท้ายของเด็กหนุ่ม สีหน้าของเจ้าตำหนักศพโลหิตย่ำแย่ยิ่งขึ้นจากความตื่นตะลึงอย่างหนักเขาไม่คิดว่าเด็กหนุ่มที่เขาต่อสู้ด้วยจะเป็นดวงดาราที่ถูกเลือกแห่งยุค เป็นถึงหนึ่งในสองราชาแห่งผู้ถูกเลือกที่เหนือกว่าอัจฉริยะคนอื่นหลายสิบเท่า นายเหนือเซียวเหยาและเจ้าตำหนักศพโลหิตต่างรู้สึกได้ถึงสถานการณ์เคร่งเครียดและแรงคุกคาม นายเหนือเซียวเหยาจึงไปให้ไปรายงานกับท่านเจ้าหอ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นระดับที่สูงมาก แต่เจ้าตำหนักศพโลหิตไม่เห็นด้วย เพราะเจ้าหอกำลังฟื้นพลัง แต่ยังไม่ถึงช่วงสุดท้ายไม่เหมาะที่จะให้ลงมือ จึงคิดว่าควรที่จะใช้แรงของสี่เจ้าตำหนักก่อน นายเหนือเซียวเหยาก็เห็นด้วย ตอนนั้นเองนายเหนือเซียวเหยาก็หันไปถามเด็กหนุ่มชุดดำที่มาด้วยกัน
เป่ยโม่ย หากข้าจำไม่ผิด
เด็กนั่นที่นามว่าเจ้าเฟิงดูเหมือนว่า
จะมาจากสำนักเดียวกันกับเจ้า
เป่ยโม่ยยิ้มอย่างขมขื่นหดหู่ผงกหัวตอบรับ หลังจากนั้นหลายวันชายแดนของสองแคว้นใหญ่ใกล้ๆกับหาดทรายเล็กๆแห่งหนึ่ง เจ้าเฟิงเพิ่งตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลไปนานถึง 25 วัน โดยมีหลินทงที่ถูกแมวขโมยตัวน้อยจับไว้เป็นเชลยเฝ้ารออยู่ข้างๆไม่กล้าที่จะหลบหนี จากนั้นเจ้าเฟิงจึงเรียกนางแอ่นมรกตออกมา ตอนนี้ความรู้สึกเจ็บปวดที่ดวงตาข้างซ้ายลดลงอย่างมาก สภาพของสายเลือดดวงตาถือว่ามั่นคงแล้ว แต่ก็ยังไม่สิ้นสุดการวิวัฒนาการ เจ้าเฟิงคิดว่าอีกเพียงครึ่งก้าวเนตรจิตวิญญาณเทพเจ้าก็จะสามารถพัฒนาขึ้นไปเหนือโลกได้ รวมทั้งเจ้าเฟิงยังรับรู้ได้ว่าพลังฝึกตนของตนส่งสัญญาณว่าสามารถบรรลุสู่ขั้นนายเหนือแท้ได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องปิดด่านฝึกตน แต่เขาก็ไม่ดำเนินการ เพราะเขาต้องกลับไปยังสำนักจันสลายให้เร็วที่สุด ถ้ายิ่งช้าก็จะยิ่งเกิดปัญหา ขณะเดินทางไปบนหลังของนางแอ่นมรกต เจ้าเฟิงก็ใช้วิชาเมล็ดดวงใจทมิฬสร้างหยดน้ำสีน้ำเงินหยดหนึ่ง ขนาดเท่ากับเม็ดงาออกมาหลอมรวมเข้ากับดวงวิญญาณของหลินทง เมล็ดดวงใจทมิฬนี้จะเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหวทุกการกระทำรวมทั้งความสั่นไหวของความคิด ในระยะ 10,000 ลี้ของหลินทง อีกฝ่ายหวาดผวาเมื่อรับรู้ได้ว่าวิญญาณของเขามีบางสิ่งฝังอยู่ เมล็ดดวงใจทมิฬคล้ายคลึงกับตราผี แต่มีแรงคุกคามมากกว่า แถมเจ้าเฟิงยังสามารถใช้มันฆ่าหลินทงได้ด้วย การที่เจ้าเฟิงเหลือหลินทงไว้ก็เพื่อที่จะใช้เป็นผู้ติดตาม และเขาก็ต้องการที่จะเข้าใจสายเลือดดวงตาและการใช้วิชาดวงตาของอีกฝ่ายด้วย ในที่สุดเจ้าเฟิงก็เข้าไปในเขตของ 13 แคว้นได้ หลังจากที่ผู้อาวุโสไห่หยุนได้ขึ้นครองตำแหน่ง พลังโดยรวมของสำนักจันสลายและระดับของสำนักพัฒนาขึ้นวันแล้ววันเล่า ในวันนี้หยางการที่ตอนนี้มีพลังฝึกตนอยู่ในขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง ก็กลับมาถึงสำนัก เขาจากที่นี่ไปเพียงแค่1 ปี แต่กลับมีคนหน้าใหม่เพิ่มเข้ามามากมาย อีกทั้งเมื่อครึ่งเดือนก่อน ผู้อาวุโสหนึ่งและคนระดับสูงของสำนักคนอื่นๆ ถูกผู้อาวุโสไห่หยุนและผู้อาวุโสคุมกฎลงโทษให้กักบริเวณอยู่ ตลอดทางหยางการทักทายกับศิษย์และผู้อาวุโสที่คุ้นเคย แต่เขาก็มักจะรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ สายตาที่ทุกคนมองมายังเขาแตกต่างจากเดิม หลังจากรู้ข่าวจากแม่เฒ่าหลิวเย่ว่าอาจารย์ถูกขังให้สำนึกผิด2 ปี ใบหน้าของหยางการก็เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ขณะที่เอ่ยถาม
เขาใช้ข้ออ้างอันใด
2 ปีก่อน เจ้าเฟิงถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศ ถูกตั้งค่าหัวไล่ล่าโดยเจ้าสำนักไห่หยุนไปทั่วทั้ง13แคว้น ดีที่ก่อนหน้าผู้อาวุโสหนึ่งได้เตรียมตัวเอาไว้แล้ว บิดามารดาของเจ้าเฟิง ครอบครัวของเจ้าสำนัก รวมทั้งคนที่เกี่ยวข้องคนอื่นๆจำนวนมาก จึงถูกจัดการอย่างเหมาะสม ในเรื่องนี้เจ้าสำนักไห่หยุนเก็บไว้ในใจ โดยเฉพาะเมื่อไม่นานมานี้ได้ยินข่าวลือว่าเจ้าเฟิงกำลังจะกลับมายังแคว้นเมคา
ศิษย์น้องเจ้าเฟิง ท่านบอกว่าเขากลับมายังแคว้นเมคาแล้ว
หยางการอุทานออกมาอย่างตื่นเต้นยินดี เพราะก่อนจะกลับมาจากงานชุมนุม จิตใจของเขามืดหม่นย่ำแย่อย่างมาก เมื่อจุดสิ้นสุดของงานชุมนุมเซียนมังกร เขาไม่เห็นการกลับมาจากมรดกต่างแดนของเจ้าเฟิง และแม่เฒ่าหลิวเย่ก็เอ่ยขึ้นอย่างกังวลอีกครั้ง ไม่นานมานี้ข่าวลือที่ได้ยินแพร่กระจายมา เจ้าสำนักไห่หยุนหงุดหงิดกระวนกระวายมาก ถ่ายทอดคำสั่งให้13แคว้นไล่ล่าตัวเจ้าเฟิงอีกครั้ง
เยี่ยม ศิษย์น้องเจ้าเฟิง หวังว่าเจ้าจะกลับมาอย่างปลอดภัย
หยางการปิดบังความตื่นเต้นยินดีไว้ไม่ได้ จึงกล่าวออกมาอย่างยินดีจนน้ำตาซึม ทำให้แม่เฒ่าหลิวเย่อึ้งไป ในงานชุมนุมเซียนมังกร เจ้าได้เห็นเจ้าเฟิงหรือ หยางการกำลังจะตอบ แต่ด้านนอกก็เกิดเสียงวุ่นวายขึ้น ให้เขาออกไปรับโทษ คนที่มานำโดยหยวนจือและกวางเฉิน พวกเขามาจับหยางการซึ่งผิดกฎสำนัก โดยการออกไปจากสำนัก1 ปีโดยพละการ ตอนนี้หยวนจือกลายเป็นหัวหน้าศิษย์คนใหม่ของสำนัก เมื่อหยางการไม่ยินยอม ผู้อาวุโสคุมกฎจึงออกโรงเอง เห็นเช่นนั้นแม่เฒ่าหลิวเย่ก็ฝืนยิ้มเดินออกมาขอประนีประนอมยกเว้นการลงโทษให้หยางการในที่สุดผู้อาวุโสคุมกฎจึงผ่อนปรนให้หยางการไปปฏิบัติภารกิจของสำนัก โดยไม่ได้รับค่าตอบแทนทั้งหมด 49 ภารกิจ ทำให้หยางการไม่พอใจและคิดที่จะลงมือ แต่กลับถูกแม่เฒ่าหลิวเย่ห้ามเอาไว้ จึงทำได้เพียงกดความรู้สึกโกรธแค้นชิงชังเอาไว้แล้วรับภารกิจทั้ง 49 ของสำนักมา 3 วันต่อมาหยางก่านนำคนออกจากตำหนักกลางของสำนัก 3 คน ประกอบด้วยหลันเสี่ยวหยวน หลินฟ่าน และหยางชิงชั่น ซึ่งหลินฟ่านกังวลว่าเจ้าสำนักจะไม่ปล่อยหยางก่านไปง่ายๆ จึงเสนอให้ใช้ช่วงที่ออกไปทำภารกิจ ถือโอกาสหลบหนี แต่หยางก่านก็ปฏิเสธเพราะเขาไม่อาจจะหนีไปได้ ทั้งยังไม่มีโอกาสให้หนีอีกด้วย เพราะมีผู้ฝึกตนขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง2คน และนภาที่7อีกหลายคน ตามมาเฝ้าดูพวกเขา เมื่อกลุ่มของหยางก่านออกจากประตูของหุบเขา ก็พบกับยอดฝีมือในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงหลายคนตรงเข้ามา หนึ่งในนั้นคือเป่ยโม่ย เมื่อถูกเป่ยโม่ยสอบถามถึงที่มาที่ไปด้วยความประหลาดใจ หลันเสี่ยวหยวนจึงเอ่ยเล่าเรื่องที่ผ่านมาเล็กน้อย เป่ยโม่ยนิ่งเฉย กลับไปรวมตัวกันกับเจ้าตำหนักทั้งสอง แล้วเข้าไปในสำนักจันทร์สลายพร้อมกัน เมื่อได้พบกันไฮยุนก็เอ่ยชื่นชมเป่ยโม่ยเป็นการใหญ่ที่เขาได้นำพาเจ้าตำหนักมาที่นี่ได้ถึง2คน ขณะที่อีกฝ่ายเอ่ยถามผู้เป็นอาจารย์ว่ารู้หรือไม่ว่าเจ้าเฟิงกลับมาแล้ว เจ้าสำนักไหหยุนเค้นเสียงตอบพร้อมด้วยรอยยิ้มเย็นชา
ก่อนหน้านี้ครึ่งเดือนข้าเองก็ได้ข่าวมาบ้างแล้วทำให้พันธมิตรมังกรโลหะส่งผู้อาวุโสหลักมายังเทือกเขานภาจันทร์นอกจากนั้นข้ายังใช้เงินจำนวนมากไปเชิญพันธมิตรที่แข็งแกร่งมาเมื่อเจ้าเฟิงมามันก็นับว่าเดินเข้ามาติดกับแล้ว
พูดจบเขาก็หันไปมองคนชุดดำหมวกไม้ไผ่ที่อยู่ด้านหลังของเป่ยโม่ย ตั้งแต่เข้ามาคนเหล่านี้ไม่พูดอะไรสักคำ เมื่อเห็นสายตาสงสัยของผู้เป็นอาจารย์ เป่ยโม่ยจึงได้บอกอีกฝ่ายว่าหลังจากที่เจ้าเฟิงกลับมายัง13แคว้น ก็ได้ท้าทายพันธมิตรมังกรโลหะอย่างจองหอง สร้างแรงคุกคามมหาศาล คนระดับสูงของพันธมิตรรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก จึงมอบคำสั่งพิเศษให้เขานำยอดฝีมือหลายคนมาเตรียมการและเก็บเกี่ยวโดยไม่ต้องเสียแรง ไหหยุนร้องออกมาอย่างดีใจเมื่อรู้ว่าศิษย์ของตนได้รับผิดชอบหน้าที่สำคัญ เขามั่นใจอย่างมากว่าเจ้าเฟิงอาจกลับมาได้ แต่ไม่อาจกลับไปได้ ในวันที่เป่ยโม่ยศิษย์รักกลับมา เจ้าสำนักจึงได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับ อีกด้านหนึ่งของพวกหยางการ ก็ทำภารกิจอย่างไม่ยากเย็น อย่างเช่น การเก็บฟืนในหุบเขาหรือการเก็บอุจจาระของนกร้าย เป็นงานที่เรียบง่ายและสกปรกที่ศิษย์สายนอกระดับล่างก็สามารถทำได้ แต่กลับให้หยางการและศิษย์หลัก ที่มีความสัมพันธ์อันดีกับเจ้าเฟิงมาทำ นี่ถือว่าเป็นการท้าทายศักดิ์ศรี และความอดทนประการหนึ่ง ศิษย์ที่อยู่ในกลุ่มภารกิจเมื่อได้รู้ว่าเจ้าเฟิงกำลังจะกลับมาก็กึ่งยินดีกึ่งกังวลเพื่อพวกเขาไม่มั่นใจว่าเจ้าเฟิงจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แต่แล้วหลินฟ่านก็เอ่ยขึ้นผ่านกระแสจิต
จะสามารถเปลี่ยนแปลงทั้งหมดได้หรือไม่ ก็ยังยากที่จะมั่นใจแต่ถ้าจะเปลี่ยนสำนักของเรามันมีความยากเย็นตรงไหน
กลุ่มของหยางการเมื่อทำภารกิจแรกเสร็จและ รีบกลับไปยังประตูสำนักเตรียมที่จะทำภารกิจเกี่ยวเนื่องตอนนั้นเองก็มีเสียงวุ่นวายโกลาหลบริเวณทางเข้าหุบเขาซึ่งตรงนั้นมีเด็กหนุ่มผมสีน้ำเงินพลิ้วไหวไปกับอากาศยืนเอาสองมือไพล่หลังสายตามองตรงไปข้างหน้ายังคงรักษาท่าทีเยือกเย็นไว้ได้ในสถานการณ์วิกฤตวินาทีที่เด็กหนุ่มผู้นี้มาถึงในตาก็ปรากฏความยินดีขึ้นอย่างชัดแจ้ง ท่ามกลางเสียงโวกเวกข่มขู่เขาทำเพียงมองไปยังหุบเขา เบื้องหน้าด้วยความรู้สึกพิเศษ
ฮ่าฮ่าฮ่าโปรดไปรายงานยังเจ้าสำนักไห่หยุนว่าคนทรยศไร้พรสวรรค์เจ้าเฟิงได้กลับมายังสำนักจันทร์สลายเพื่อยอมรับผิดแล้ว
ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นศิษย์หรือผู้คุมกฎบริเวณทางเข้าหุบเขา ยอดฝีมือที่อยู่บนแผ่นหลังของสัตว์อสูรกลางท้องฟ้าและกลุ่มภารกิจที่ตามมาต่างก็เบิกตามองอย่างนิ่งอึ้งกลุ่มของหยางการที่ตามมาพบเห็นเจ้าเฟิงในคราแรกก็เต็มไปด้วยความยินดีแต่เมื่อได้ยินสิ่งที่อีกฝ่ายเอ่ยออกมาพวกเขาก็รู้สึกราวกับถูกสาดด้วยน้ำเย็นพวกเขาคาดหวังให้เจ้าเฟิงกลับมาพร้อมกับปาฏิหาริย์ไม่คิดว่าเสี้ยววินาทีต่อมาจะต้องผิดหวังถึงเพียงนี้เจ้าเฟิงหันไปมองข้างหลังเมื่อเห็นกลุ่มของหยางการก็ยิ้มให้ใบหน้านั้นเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและสงบนิ่งส่วนคนอื่นๆต่างปิดบังสีหน้าผิดหวังเอาไว้อย่างยากลำบากมีเพียงแค่หลินฟ่านที่ยังคงเชื่อมั่นว่าเจ้าเฟิงไม่มีทางยอมแพ้แน่ๆขณะเดียวกันก็มีคนไปรายงานต่อเจ้าสำนักว่าเจ้าเฟิงมาถึงแล้วและได้บอกว่ากลับมายังสำนักเพื่อยอมรับความผิดต่อเจ้าสำนักด้วย ได้ยินอย่างนั้นคิ้วของเจ้าสำนักไห่หยุนก็มุ่นเข้าหากันอย่างสงสัยว่าเจ้าเฟิงมีแผนอะไรอีก ครู่ต่อมาเจ้าสำนักไห่หยุนและคนระดับสูงของสำนักอีกหลายคนจึงไปถึงยังยอดเขาที่สูงที่สุด ในสายตาปรากฏร่างของเด็กหนุ่มผมสีน้ำเงินมือทั้งสองไพล่อยู่ข้างหลังบนไหล่มีแมวขโมยตัวน้อยกำลังโบกธงขาวอยู่มันกระโดดโลดเต้นอย่างร่าเริงโบกธงขาวอย่างสดใส ภาพนั้นทำให้เหล่าคนระดับสูงของสำนักตื่นตะลึงและรู้สึกแปลกประหลาดเจ้าเฟิงในตอนนี้มีใบหน้าระบายไปด้วยรอยยิ้มทำให้เจ้าสำนักรู้สึกกระวนกระวายอยู่ในใจเล็กๆจากการสำรวจของประสาทสัมผัสจิตวิญญาณเขามั่นใจว่าเจ้าเฟิงมีพลังฝึกตนอยู่ในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงแต่ไม่มั่นใจว่าอยู่ในระดับใดแล้วตอนนั้นเองเจ้าเฟิงก็เอ่ยขึ้น
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่ว่าเจ้าสำนักไห่หยุนประกาศจับคนแซ่เจ้าผู้นี้ไปทั่วทั้ง13แคว้นหรือ บัดนี้ข้ากลับมายังสำนักและขอรับบทลงโทษ ไม่ใช่ว่าทุกคนควรจะมาต้อนรับเสียหน่อยหรือ
คนระดับสูงของสำนักปรึกษากันอย่างสั้นๆ
เจ้าสำนักมีอันใดจะต้องหวาดกลัว ก่อนหน้านี้ที่ตำหนักกลางพวกเราได้ตั้งค่ายกล8มังกรสังหารมารไว้แล้ว ต่อให้เด็กนี่มีพลังขนาดพลิกฟ้าก็ยากที่จะมีชีวิตรอดไปได้ เฮ้อไอเด็กนี่มันรนหาที่ตายชัดๆ เหตุใดเราจะไม่ต้อนรับเรา